เจริญธรรมวันนี้ก็มีพระสูตรมาฝากอีกครั้งหนึ่ง มีชื่อเรื่องว่านะโมกาละอัฏฐกะ ซึ่งแปลว่าการนอบน้อม ลองมาฟังเนื้อหากันดูเนาะ ขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงแสวงหาประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ขอนอบน้อมต่อพระธรรมอันสูงสุดในพระศาสนานี้ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ ผู้มีศีลและทิฏฐิอันงดงามและหมดจด การนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า อะอุมะ ดังนี้ เป็นการดี ขอนอบน้อมแม้พระรัตนตรัยทั้งสาม อันล่วงพ้นโทษต่ำค่าเสียได้ ด้วยอำนาจแห่งการกระทำความนอบน้อมนั้น ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีตลอดกาลทุกเมื่อ ด้วยเดชแห่งการกระทำความนอบน้อมของเราจงเป็นผู้มีเดชในการมงคลนี้เถิด ก็มาขยายความให้เข้าใจเนาะว่า คนสมัยก่อนเนี่ย เขามีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งอันเกษม เขาเชื่อว่าพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้แสวงหา คือสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยอันใหญ่มากเลย ตลอดจนธรรมวินัยที่พระองค์ท่านได้ตรัสไว้ดีแล้ว รวมถึงสงฆ์หมู่ใหญ่ผู้มีศีลและมีทิฏฐิที่งดงาม ก็คือการประพฤติธรรมวินัยที่พระองค์ท่านบัญญัติไว้ดีแล้ว เหล่าฆราวาส อุบาสกอุบาสิกา ก็มีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาในพระรัตนตรัยทั้งสาม เหมือนเป็นมงคลสำหรับเขา เพื่อการกระทำในเขาเลยคิดว่าเนี่ยแหละคือมงคลของเขา ก็จะคล้ายกันคือที่พึ่งอันเกษม ผู้ใดถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แล้ว เห็นถึงอริยสัจทั้งสี่ ด้วยปัญญาอันถูกต้อง ผู้นี้แหละมีที่พึ่งอันเกษมแล้ว มีที่พึ่งอันสูงสุด ผู้ใดถึงที่พึ่งนี้แล้ว ย่อมมีสุข และหลุดพ้นได้ไปตลอดกาล ก็ประมาณนี้เนาะ ยังไงเราก็ลองทบทวนดูว่าเราศรัทธาเนี่ยเชื่อในพระองค์มากน้อยแค่ไหน ลองตรวจสอบในใจเราดู ก็เจริญธรรมเนาะ แล้วเจอกันใหม่ สาธุ